ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บางแสนค่ะที่ชลบุรีนะคะ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในวันสงกรานต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขาก็มีของกินของขายมากมายเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ โมจะพาไปหาร้านเด็ดกันนะ ไปเลยค่ะ อุ้ยวิวดี นี่จ้า เดี๋ยวโมจะพาไปที่ร้านคนเยอะนะ ร้านนี้เลยเด็ด ถ้ามาที่พัทยานะคะ ก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ ล็อกที่53สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแคท
แคทนะคะ อันเดี๋ยวโมเอาอันนึงค่ะ
เอาเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะค่ะ
เป็นไอติมหรือว่าสมูทตี้ดีคะ
มีไอติมกับสมูทตี้ต่างกันไงจ๊ะ
ถ้าเป็นไอติมจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะแต่ถ้าเป็นสมูทตี้จะเป็นน้ำปั่น
อ๋อ เป็นน้ำปั่นกับเกล็ดน้ำแข็ง ขออนุญาตดูได้ไหมจ๊ะ
ได้
เดี๋ยวเราดูกันนะ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นไอติมอันนี้เป็นสมูทตี้ค่ะ
ไอติมนะ แล้วก็อันนี้เป็นสมูทตี้นะคะ เอาเป็นสมูทตี้เลยค่ะตัวเอง
เอาแก้วเท่าไหร่ดีคะ
เอาแก้ว
มี35 40 60
เอา35อ๋อ นี่แก้ว35นะจ๊ะทุกคน เริ่มจาก ทำอะไรก่อนคะใส่โยเกิร์ตนะ
ใส่โยเกิร์ต
เสร็จแล้วก็ทำการตัก นี่ค่ะ อันนี้เป็นสมูทตี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
นี่สมูทตี้อย่างนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ใส่เครื่องไหม
ถ้าเป็นสมูทตี้เพิ่มอย่างละ5 บาทค่ะ
อ๋อ เอาค่ะ เอาเยลลี่
เพิ่มเยลลี่นะคะอย่างเดียวนะ
นะคะ เอาสีแดงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเพิ่มกี่อ่างคะ
คะ
เพิ่มกี่อย่าง
เนี่ย กับสีฟ้าก็ได้ค่ะ
เป็น
สองอย่างใช่ปะ
รับอะไรดีคะ
อย่างนี้เป็น10 บาทเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค นี่ทุกคน น่ารักตะมุตะมินะคะ นี่ค่ะ
รับอะไรดีคะ
โมมากิน ชาแนล ค่ะ นี่ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
40
40
เอ้ย45 บาท
45นะจ๊ะ
35 5 15 บาท
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งของเขานะคะ โอ้ น่าทานมากทุกคน
แพทเขาเรื่องนี้นะ
อันนี้แบบโคตรเหมือนไอติมเลยอ่ะ อันนี้ใส่โยเกิร์ตค่ะทุกคน
ใส่นมกับแยมไหมคะ สักครู่ค่ะ
ถ่ายรูปแป๊บนะจ๊ะ 1 2 3โห น่ากินอ่ะทุกคน
แก้วนี้ใส่อะไรบ้างคะ
อ่ะ ใส่เหมือนกันนะคะทุกคน
โหลนี่มัน
โอ้เยลลี่ลีอันนี้น่าทานนะ
โอ้โห
น่ากินมากทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศด้านหลังนะคะ เป็นหาดบางแสนชลบุรีค่ะ นี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตขายปลีกส่งนะคะ ต่อไปเป็นไอติมเหมือนกันเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไอติมนี้ขายดีนะ นี่ค่ะ โอ้ชัดเลยชัดเลยเนี้ย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เป็นโยเกิร์ตค่ะ
แล้วก็จะดู
เยลลี่ เยลลี่นะจ๊ะ น่ากินนะ นี่ แล้วก็ตามด้วยนมค่ะ โชว์หน่อยนะคะ หนึ่งมาหนึ่งโชว์แม่ค้าด้วย หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโมเอาแก้วหนึ่งแล้วกันนะคะ
เอาอะไรดีครับ
เอาไอติมเหมือนเมื่อกี้40อะ ได้อะไรบ้างคะ
ท็อปปิ้งได้สามอย่างครับ
3อย่างเหรอเออ
อืม
ถ้าเป็นไอติมจะมีแก้ว40กับ60แต่ถ้าเป็นสมูทตี้จะมี35 40 60
เอา
แก้วเท่าไหร่ดีคะ
ไอติม40นะจ๊ะ เขาก็หยิบแก้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> เล่นน้ำสนุกไหม <laughs>
เลือกท็อปปิ้งเลย
เนี่ย
เลือกท็อปปิ้ง เอาเนี่ย แล้วก็ แล้วก็เนี่ย หนูเอาสามอย่างอันนี้ใช่ไหม
เอาสี่เหลี่ยมใช่ไหม
อืม อืมเดี๋ยวสามอย่าง
สี่เหลี่ยมแล้วก็อะไร
อืม
อันนี้เหรอ
อืม สามอย่างรวมนี่
แล้วก็วุ้น
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็อะไร สีอะไร
วุ้นสีอะไรดีคะ สีฟ้า
ใส่นมกระแยมไหมคะ
เป็นยังไง
เรียบร้อย นี่ค่ะ ตัวเล็กมาซื้อ
เอาสองแก้วเหรอคะ
เอาสามเหลี่ยมเยอะ แล้วก็คอนเฟกต์ แล้วก็ อะไรวงกลมๆอะค่ะ
เยลลี่
ค่ะ
สามเหลี่ยมคอนเฟกเยลลี่
นี่ อันนี้40บาท คุ้มมากทุกคน
เอาเยลลี่สีอะไรอะ
สีแดงก็ได้ค่ะตัวเอง
แบบคอนเฟก่
นี
สามเหลี่ยมเยลลี่
คอนเฟก นี่ คอนเฟกอยู่ทางด้านนี้นะ โอ้โห โปะกันแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะทุกคน
อันนี้ แล้วก็อันนี้สามเหลี่ยม เรียบร้อยแล้ว
<laughs> แล้วก็สามเหลี่ยม เดี๋ยวขอถ่ายก่อนนะ น่ากินมากทุกคนอันเนี้ย โอ
แถม้
แถม น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
ใส่นมกระแยมไหมคะ
อ้าว ใส่เลยจ้ะ เอาเต็มที่ไปเลย อืม
เสร็จแล้วค่ะ
นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน แม่ค้าช่วยถือหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปก่อนอีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองเอาตัวเองมาดิมาคู่กันเร็ว ถ่ายเป็นหน้าปกเร็วหนึ่งสองสามยิ้ม ร้านขายทุกวันเลยไหมคะ
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลน่าจะขายทุกวันค่ะ
ค่ะแล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
8 โมงถึง ถ้าคนเยอะก็ประมาณ3-4 ทุ่มค่ะ
อ๋อ8 โมงถึง3-4 ทุ่มเลยนะ
ถ้าคนเยอะค่ะ
แล้วถ้าแบบปกติเลยอะทำ
ปกติก็ประมาณ8 โมงถึงทุ่ม2 ทุ่มค่ะ
ค่ะแล้วขายวันไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นหนูเหรอหนูถ้าไม่ใช่เทศกาลธรรมดาจะขายแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อจะขายแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ อ๋อโอเค
เพราะว่าตอนแรกหนูขายอยู่ตรงซอย 1ค่ะล็อก 18อันนี้เขากางเต็นท์เลยย้ายมาขาย
อืม อ่า อ๋ออันนี้ล็อก53ใช่ปะ แล้วล็อกไหนที่เขาแบบว่าก่อทรายกันนะล็อกหนึ่งเลยปะ
ค่ะถึงล็อก24มั้งคะไม่ก็ 20
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคบรรยากาศดีเนาะมีต้นไม้ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะเลย
ใช่
นะคะ เออเขาก็มีของกินของขายเยอะเลยนะทุกคนเนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ มีของทะเลมีไก่ย่างส้มตำข้าวนะคะ กินกันน่ากินมากเลย โอ้ยน่ากินน่ากินนะ น่ากินไหม แม็กน่ากินมากเลย
คืออะไรเนี่ย จ่ายตังค์เขายัง
ไอติมจ่ายแล้ว อุ้ยเยลลี่ อืม ราดสตรอเบอรี่กับนมมาเข้มข้นมาก คุ้มมากอันเนี้ยไอติมอ่ะ40 บาท อืม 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 สดชื่น อืม
แล้วจะเอาลงอะไรตรงไหนนี่
อืม ร้านนมข้นอร่อยจังเลย อืม นี่ค่ะทุกคนอันนี้แก้วละ 35 นะ เราใส่ท็อปปิ้ง 10 บาทเป็น 45 นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตค่ะ
ที่ไหน
หาดบางแสนไง ล็อกที่ 53สดชื่น
เสียงหาย
<laughs> มีความแบบว่าเปรี้ยวหวานนะคะ สดชื่นค่ะ แล้วก็มีแบบกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มาเลยนะ เนี่ย
ไหนเปิดฝาดู
แล้วก็โยเกิร์ตเปิดฝานะ น่ากินปะ น่ากินปะคะ <laughs> เรากินของทะเลกินข้าวผัดกินอะไรมานะ แล้วก็ตบท้ายด้วยสมูทตี้โยเกิร์ตนะ อร่อยมากเลย
แก้เลี่ยนใช่ไหม
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตฮะ
แก้เลี่ยนใช่ไหม
แก้เลี่ยน แก้เลี่ยนได้ดีเลยนะโยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตหอมอ่ะ โยเกิร์ตอร่อย เข้ากันมาก